ก็สวัสดีครับ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับ ไปรับชมรับฟังคลิปกันดีกว่าครับไป The Wizard World โลกแห่งพ่อมด ตอนที่ 125 ความก้าวหน้า 2 ด้านข้างโฮโลแกรมสามมิติ มีแถวข้อมูลอยู่ สีน้ำเงินไม่ได้เสียหาย สีแดงเสียหาย แองเจเล่จ้องไปที่โฮโลแกรมข้างหน้าเขา เขายังคงเงียบอยู่ อายุขัยจะถูกกำหนดโดยอัตโนมัติแบ่งตัวของเซลล์ดังนั้นมันหมายความว่าอายุขัยของข้าจะสั้นลงครึ่งหนึ่ง มีอะไรที่ข้าสามารถทำได้บ้าง พ่อมดสามารถใช้พลังงานชีวิตจำนวนมาก มันต้องมีวิธี ตรวจสอบฐานข้อมูล ภารกิจถูกสร้างขึ้น กำลังค้นหา ซีโร่รายงาน แองเจเล่ยืนอยู่ข้างเตียงและรอซีโร่วิเคราะห์เสร็จ มี 129 แผนถูกสร้างขึ้น แสดงพวกมันทั้งหมดหรือไม่ แองเจเล่เปิดปากเล็กน้อยด้วยความตกใจ เขาไม่คิดว่าจะมีแผนเยอะเช่นนี้ เพิ่มตัวกรอง ไม่มีผลร้าย เร็ว และง่าย ความสามารถ สามารถทำได้ทันที ค้นหาอีกครั้ง กำลังกรอง เสร็จสิ้น เหลือแผนอยู่2แผน โอนมาให้ข้า แองเจเล่สั่ง ข้อมูลทั้งหมดถูกส่งไปในความจำของเขาทันที แผนที่1 พลังงานเมื่อร่างกายของคุณเปิดรับอานุภาพพลังงานหลักของคุณ ร่างกายของคุณจะเปลี่ยนไปและพลังงานชีวิตจะฟื้นฟูภายใน1ปี ฉันจะควบคุมพลังงานให้เขาเข้าไปในร่างกายของคุณ มิฉะนั้นร่างกายของคุณจะถูกปนเปื้อนด้วยพลังงานที่มากเกินไป ก็ดูดพลังนั่นเองครับ แผนที่2 จับสิ่งมีชีวิตและดูดพลังงานชีวิตจากมันต่อเนื่องทุกวัน ความต้องการคาถาใดก็ได้ที่ดูดพลังชีวิต เวลาที่ต้องการ 12 วัน แองเจเล่ขมวดคิ้ว 1 ปีค่อนข้างนาน ข้าจะเลือกแผน2 แสดงขั้นตอนโดยละเอียด กำลังดำเนินการ ดูดชีวิตของโพลาริ เหมือนน้ำดื่มเลยนะแต่เดิมเป็นคาถาพ่อมดระดับ2 ดูดชีวิต คาถานี้ถูกปรับปรุงโดยพ่อมดโพลาริ อ่านว่าอะไรเดี๋ยวผมอ่านว่าโพลาริไปเลยแล้วกันนะ โพลาริ และส่วนใหญ่ใช้สำหรับฟื้นฟูพลังงานชีวิตหลังจากที่พ่อมดฝึกหัดทำลายขีดจำกัด ดังนั้นคาถาจึงเปลี่ยนชื่อตามเขา รูปแบบคาถายังไม่ได้เรียนรู้ ข้อกำหนด พิธีกรรม เลือด และปีศาจ แองเจเล่ยืนอยู่ในห้องของเขา มีจุดแสงสีน้ำเงินกระพริบในดวงตาของเขา ซึ่งมันทำให้ใช้เวลาประมาณ 5 นาที ก่อนที่จุดสีน้ำเงินเหล่านี้จะค่อยๆหายไป ข้าเดาว่าข้าต้องใช้แผนที่หนึ่ง มันเป็นไปไม่ได้เลยที่ข้าจะทำพิธีกรรมชั่วร้าย แองเจเล่ได้ตรวจสอบข้อมูลเกี่ยวกับพิธีกรรมเลือด แต่มันเป็นพิธีกรรมโหดร้ายและชั่วร้าย เขาไม่อยากเป็นเป้าของพ่อมดคนอื่นๆ แองเจเล่พักอยู่ครู่หนึ่ง และเขาสะบัดนิ้วของเขาทำให้มีลมเบาๆพัดอากาศที่เหม็นออกจากห้องของเขา แองเจเล่จ้องไปที่เตียงสกปรกและโต๊ะที่ยุ่งเหยิง เขาเก็บที่สิ่งที่สำคัญใส่ไว้ในกระเป๋า ในที่สุดข้าก็กลายเป็นพ่อมดทางการ อย่างไรก็ตาม โรงเรียนไม่ได้ให้ข้อมูลใดๆกับความคืบหน้าในอนาคตสำหรับพ่อมด ข้าต้องคุยกับอาจารย์ของข้า แองเจเล่ตรวจสอบสถานการณ์ในโรงเรียนเรียบร้อย ทัศนคติของโรงเรียนกับพ่อมดทางการไม่ได้ถูกบันทึกไว้ในหนังสือเล่มใด บางคนบอกเขาว่ามีพื้นที่พิเศษในโรงเรียน ที่ส่งวนไว้น่าจะสงวน ที่สงวนไว้สำหรับพ่อมด <coughs> ทางการ อย่างไรก็ตาม เขาต้องเซ็นสัญญากับโรงเรียนก่อนที่เขาจะสามารถเข้าไปถึงพื้นที่นั้นได้ <coughs> พ่อมดฝึกหัดแตกต่างจากพ่อมดในแง่ของพลังและสิทธิที่พวกเขามี สัญญาเดิมจะไม่ส่งผลต่อพ่อมดคนใหม่ต้องทำดังนั้นโรงเรียนจึงต้องเซ็นสัญญาให้กับพ่อมดทางการ สัญญาพิเศษเหล่านี้ถูกเขียนขึ้นโดยพ่อมดระดับสูง และได้รับการเพิ่มประสิทธิภาพด้วยคาถาบางอย่าง พ่อมดแสวงหาทรัพยากรหายาก ดังนั้นส่วนใหญ่พวกเขาจะเซ็นสัญญากับโรงเรียน นอกจากนี้มันยังเป็นสถานการณ์ที่ได้กันทั้งสองฝ่าย ตัดฉากนะครับ แองเจเล่ยืนอยู่หน้าห้องทดลองของอาจารย์ เขาปัดฝุ่นออกจากชุดคลุมสีเทาของเขาและเคาะประตู ก๊อกก๊อก เข้ามา เสียงของอาจารย์ลิเลียนาดังจากข้างใน แองเจเล่เปิดประตู ภายในห้องทดลองมันมืดเล็กน้อย และแหล่งกำเนิดแสงเพียงแห่งเดียวในห้องจากแสงสีขาวตรงกลาง อาจารย์ลิเลียนานั่งอยู่บนเก้าอี้สูงข้างแสงกำลังถือนาฬิกาพกไว้ในมือ เธอพยายามใส่เข้าไปในดวงตาซ้ายของเธอ ดูเหมือนว่าเธอกำลังมีปัญหากับการใส่นาฬิกาพกให้ถูกที่ เธอเริ่มตรวจสอบมันในมือของเธอ ควันสีดำออกมาจากนิ้วของเธอเป็นครั้งคราว สนามพลังงั้นหรือ ลิเลน่าสังเกตเห็นการ อะไรการปรากฏตัวของแองเจเล่ เธอเงยหน้าขึ้นและมองไปที่ประตู แองเจเล่ นั่นเจ้าใช่ไหม อาจารย์ ข้า แองเจเล่โค้งเล็กน้อย วางมือไว้บนหน้าอกและยิ้ม ข้าแค่โชคดี เธอยิ้มขึ้นและเดินมาทางแองเจเล่ ร่างกายของเธอกลายเป็นควันสีดำล้อมรอบแองเจเล่ ขอแสดงความยินดีด้วยศิษย์ของข้า ลิลีน่ากอดแองเจเล่และลูบหัวของเขา เธอเห็นผมสีขาวบนหัวของแองเจเล่ ขอบคุณครับ แองเจเล่รู้ว่าลิลีน่ามีความสุขกับเขาจริงๆ แม้ว่ากอดเธอจะรู้สึกเหมือนกอดศพที่หนาวเย็น แต่เขายังตัดสินใจที่จะกอดเธอ ขอโทษด้วย ข้ารู้สึกตื่นเต้นมาก มันเป็นเวลา 15 ปีแล้ว ตั้งแต่ศิษย์ของข้าได้ทำลายขีดจำกัด และกลายเป็นพ่อมดทางการ ลิลีน่าก้าวถอยหลัง แม้ว่า 15 ปีจะผ่านไปอย่างรวดเร็ว แต่ข้าก็ยังรู้สึกอึดอัดเมื่อเห็นพ่อมดฝึกหัดจากสาขาอื่น ประสบความสำเร็จในการทำลายขีดจำกัด ลิเลียน่าไม่รอให้แองเจเล่ตอบกลับ เธอยังพูดต่อ ตามข้ามา หลังจากที่เจ้ากลายเป็นพ่อมด มันก็จะไม่สำคัญว่าเจ้าอยู่ระดับไหน เจ้าควรทำสัญญาใหม่กับโรงเรียน มิฉะนั้นโรงเรียนจะไม่มอบทรัพยากรที่หายากใดๆแก่เจ้า เจ้าต้องได้รับความไว้วางใจจากพวกเขา เธอหันกลับไปและเดินไปทางลำแสงสีขาว ข้ากังวลว่าคำสาปเหล่านั้นจะทำร้ายเจ้าระหว่างในการกระบวนการ แต่มันดูเหมือนว่าเจ้าจะประสบความสำเร็จในครั้งแรก ข้าคิดว่าคารินจะเป็นคนแรกที่ทำลายขีดจำกัด ข้าได้ดูแลพ่อมดฝึกหัดขั้นที่3 5 คน และเขามีโอกาสที่ดีที่สุด แองเจเล่ยิ้มและตามเธอไปที่แสง ประตูข้างหน้าปิดด้วยตัวเอง ลิลีน่าถือนาฬิกาพกไว้ในมือขณะที่เดินไปอย่างช้าๆ ประมาณ100 ปีก่อน ข้าได้มีลูกศิษย์หญิงคนแรก100 ปีเลยเหรอ เธอเป็นศิษย์คนโปรดของข้า เธอสวยและแข็งแกร่งและเป็นอัจฉริยะ ข้าอยากช่วยเธอทำลายขีดจำกัด ดังนั้นข้าจึงให้น้ำอสุเธอมากกว่า1หลอด แต่เกิดอะไรขึ้น แองเจเล่มีคำตอบในใจอยู่แล้ว แต่เขาคิดว่าเขาพลาดรายละเอียดเล็กน้อย เธออายุมากเกินไป และเธอถูกเผาจนตายด้วยยา ลิเลียน่าส่ายหัว แองเจเล่มองเห็นความเสียใจในดวงตาของเธอ แองเจเล่หรี่ตา ในที่สุดเขาก็รู้ว่าเขาพลาดอะไรไป เขาได้รับ1หลอด เมื่อเขากลายเป็นศิษย์ของอาจารย์ลิเลียน่า มันเป็นปริมาณที่เหมาะสมสำหรับชายหนุ่มเช่นเขา อย่างไรก็ตามมันสามารถฆ่าพ่อมดฝึกหัดที่มีอายุมากได้อย่างง่ายดายหนึ่งหลอดนี้มันมากพอที่จะกลืนพลังงานชีวิตของพวกเขา มันยากที่จะพบพ่อมดฝึกหัดที่ อะไร3ขั้นที่3ที่เยาว์วัย พวกเขาจะไม่ตายหลังจากดื่มน้ำอสุแม้ว่าพวกเขาจะล้มเหลวในการทำลายขีดจำกัด นี่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่จำกัดอายุสำหรับพ่อมดฝึกหัดขั้นที่3 <coughs> อย่างไรก็ตามข้าได้ดื่มไป3หลอดและไม่ตายแองเจเล่คิด เขารู้ว่าเขาได้รับความช่วยเหลือจากยาฝันร้าย มันช่วยลดผลข้างเคียงของน้ำอสุ มิฉะนั้นเขาจะตายหลังจากที่ดื่มไป3หลอด แต่ยาฝันร้ายมันปรุงยากเกินไป ข้าซื้อวัสดุจำนวนมากพอที่จะทำถึง15ครั้ง แต่อย่างไรก็ตาม ข้าได้รับเพียง1ขวดเล็กๆหลังจากประสบความสำเร็จ ความสำเร็จเท่านั้น ข้าใช้หินเวทมากกว่า 1,000 ก้อน และข้าได้รับความช่วยเหลือจากซีโร่ พ่อมดทั่วไปจะต้องการมากกว่า 1,000 ครั้ง เพื่อให้ได้1หลอด และมันจะใช้หินเวทมากกว่า 10,000 ก้อน พ่อมดฝึกหัดไม่สามารถจ่ายได้สมกับที่ได้ชื่อว่ายาฝันร้ายจริงๆ ในที่สุดแองเจเล่ก็เข้าใจว่ายาฝันร้ายสำคัญแค่ไหนตอนนี้แองเจเล่มันคิดนะครับ ไม่ได้พูดนะ เขาคิดถึงกระบวนการในการปรุงยาในขณะที่เขาเดินตามอาจารย์ลิเลน่าไป ข้างหลัง หลังจากผ่านไปชั่วครู่ พวกเขาก็ถึงลำแสง ลิเลน่าชี้ไปในอากาศและมีเก้าอี้สีดำปรากฏข้างหลังของแองเจเล่ พวกเขานั่งลงพร้อมกัน เนื่องจากตอนนี้เจ้าเป็นพ่อมดทางการแล้ว ข้าคิดว่าถึงเวลาที่จะบอกสิ่งที่เจ้าจำเป็นต้องรู้ ลิเลน่าปรับเวลาบนนาฬิกาพกและใส่ไปในดวงตาซ้ายของเธอ เข็มเริ่มขยับอย่างช้าๆ ขณะที่ลิเลน่าลดมือลง ข้าขอแนะนำให้เจ้าไม่เซ็นสัญญากับโรงเรียน มีหนึ่งบรรทัดที่ระบุไว้ สัญญาจะต้องอยู่ในโรงเรียนเป็นเวลา300ปี จำนะครับ300ปี ข้าต้องอยู่ที่นี่ แองเจเล่ตกใจ อ๋อที่ลีน่าเป็นอาจารย์เนี่ยเพราะเซ็นสัญญาไปนะครับ ใช่ ลิเลน่าพยักหน้า วิทยาลัยแรมโซดาเป็นโรงเรียนที่เต็มไปด้วยเงาและความตาย องค์กรนี้ถูกสร้างขึ้น เพื่อปกป้องไข่มุกเงา ถ้าเจ้ามีพรสวรรค์ในคาถาเงา เจ้าควรอยู่ที่นี่และทำการวิจัยของเจ้า แต่เจ้าไม่ใช่ ไข่มุกเงาคืออะไร แองเจเล่ถาม มีพ่อมดมากมายในโรงเรียนนี้ และวัตถุประสงค์เพียงอย่างเดียวของพวกเขาคือการปกป้องสมบัติชิ้นนี้งั้นหรือ ไข่มุกเงาเป็นแหล่งพลังงาน มันเป็นประโยชน์อย่างเหลือเชื่อสำหรับสิ่งมีชีวิตหรือพ่อมดที่ต้องการพลังงานมืด เหตุผลที่ว่าทำไมพวกเขาถึงต้องต่อสู้กันกับพันธมิตรแดนเหนือ และเผ่าใต้ดินบางเผ่าก็เป็นเพราะสมบัตินี้ มันไม่ใช่ธุระของเจ้า เจ้าไม่มีพรสวรรค์ในศาสตร์แห่งความตายหรือคาถาเงา ดังนั้นเจ้าไม่ควรยุ่งกับมัน ศิษย์ส่วนใหญ่ของข้าได้ออกจากโรงเรียนหลังจากกลายเป็นพ่อมดและพวกเขามุ่งมั่นกับอานุภาพพลังงานประเภทอื่น ถ้าเช่นนั้น ที่ข้าไม่เห็นพ่อมดหลายคนรอบๆนี้ เพราะพวกเขาทั้งหมดออกไปต่อสู้งั้นหรือ มีกี่คนกันที่เสียสละชีวิตของพวกเขาเพื่อโรงเรียนนี้ นับไม่ถ้วน ลิเลน่าพยักหน้า คำแนะนำของข้าคือเจ้าควรออกจากโรงเรียนและมุ่งมั่นไปกับการยกระดับตัวเอง ถ้าเจ้าต้องการทรัพยากร เจ้าก็สามารถซื้อจากโรงเรียนหรือองค์กรพ่อมดอื่น มีเพียงพ่อมดแห่งแสงเท่านั้นที่ปฏิเสธข้อเสนอของเจ้า เนื่องจากเจ้ายังเป็นหนึ่งในคนของเรา ลิเลน่าหยุดชั่วครู่ มีหนังสือมาจากที่ไหนไม่รู้ปรากฏในมือของเธอ หนังสือ บางมีประมาณ10หน้า และทุกคนมีพื้นหลังเป็นสีดำ น่าจะทุกหลังทุกหน้าหรือเปล่า บน ชื่อบนปกเขียนด้วยสีทองอ่อนและเขียนในภาษาโบราณ ลิเลน่ายื่นหนังสือให้แองเจเล่ แองเจเล่จับหนังสือไว้และถาม นี่คืออะไร ข้อตกลงพิเศษระหว่างพ่อมดทางการทั้งหมด สนธิสัญญาแห่งกริมมา 1,500 ปีก่อนห้องทดลองของพ่อมดได้ระเบิดขึ้น ทำให้มีหลายพันคนเสียชีวิต ทั้งจักรวรรดิถูกทำลายและเผ่ามนุษย์ถูกลบออกจากแผ่นดินนี้ องค์กรพ่อมดทั้งหมดได้รับผลกระทบ ดังนั้นพวกเขาจึงลงนามในสนธิสัญญา เจ้าสามารถเลือกที่จะไม่ทำตามก็ได้ แต่ถ้ามีใครพบว่าเจ้าทำเช่นนี้ จะมีสิ่งที่น่ากลัวเกิดขึ้น นอกจากนี้สนธิสัญญายังไม่สมบูรณ์ และพ่อมดส่วนใหญ่ก็พบช่องโหว่ สิ่งนี้จะไม่มีผลในเร็วๆนี้ แต่เจ้าควรจะดู ลิเลน่าอธิบาย แองเจเล่เปิดหนังสือ คำเขียนด้วยสีเงินพื้นหลังเป็นสีดำ และมีรายการกฎบันทึกไว้ กฎส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับการจำกัดสิทธิของพ่อมด มืดรวมถึงข้อห้ามในการมีส่วนร่วมในการทดลองที่โหดร้ายมากเกินไป พื้นที่ขององค์กรพ่อมดที่สร้างขึ้นโดยพ่อมดแห่งแสงและพ่อมดมืดจะถูกทำเครื่องหมายไว้บนแผนที่ แผนที่แสดงให้แองเจเล่เห็นถึงดินแดนในทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของดินแดนนี้ แองเจเล่ลูบขอบของแผนที่ อาจารย์แผนที่แสดงข้อมูลประมาณ 20% ของแดนนี้ ทำไมพื้นที่อื่นถึงถูกซ่อนไว้ ลิเลน่ายิ้ม ข้าถามคำถามเดียวกับอาจารย์ของข้าเมื่อนานมาแล้ว สถานการณ์ที่ส่วนใหญ่เป็นที่รกร้าง สถานที่ส่วนใหญ่เป็นที่รกร้าง และเจ้าต้องใช้เวลาจำนวนมากในการเดินทางหนึ่ง จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง ดินแดนอีกด้านถูกควบคุมโดยองค์กรพ่อมดที่ไม่รู้จัก นอกจากนี้ยังมีดินแดนสองดินแดนที่อันตรายที่เผ่าใต้ดินจำนวนมาก อยู่ สิ่งมีชีวิตที่ปนเปื้อนเลือดโบราณและมอนสเตอร์ป่าทั้งหมดอาศัยอยู่ที่นั่น เจ้าต้องหาหนังสือพ่อมดโบราณถ้าเจ้าสนใจในพื้นที่เหล่านั้นจริงๆ หยุดไว้ก่อน ลิเลียน่าดึงหนังสืออีกเล่มออกมา และยื่นมาให้แองเจเล่ หนังสือเล่มนี้จะบอกถึงพื้นฐานที่เจ้าจำเป็นต้องรู้หลังจากที่เจ้ากลายเป็นพ่อมดทางการ อ่านและจำข้อมูลที่จำเป็นทั้งหมดไว้ในหัวของเจ้า แองเจเล่คว้าหนังสือ มันเป็นหนังสือที่มีหนังธรรมดาเป็นปกสีน้ำตาล และมันชื่อว่าคู่มือของพ่อมด จากนี้ไปเจ้าเป็นตัวของเจ้า ลิเลียน่าลุกขึ้นยืนและยิ้ม แองเจเล่ยืนขึ้นและพยักหน้า ตอนนี้ถ้าอาจารย์ไม่ว่าอะไร ข้าจะกลับไปห้องของข้าและอ่านหนังสือ ไปเถอะ จำไว้ว่าไม่ว่าการตัดสินใจของเจ้าจะเป็นอย่างไรก็ตาม อย่าลืมติดต่อมาหาข้าเมื่อเจ้ามีปัญหา ข้าอยู่ข้างเจ้าเสมอ ลิเลียน่าพูด จริงจัง แองเจเล่เห็นความเศร้าในดวงตาสีเขียวของเธอ มันดูเหมือนว่าจากนี้จะทำให้เธอนึกถึงคนอื่น แองเจเล่โค้งให้ลิเลียน่าและออกจากห้องไปก่อนที่เขาจะยืนตัวตรง เขาหันกลับไปและเดินไปทางประตูอย่างสงบ จบไปนะครับกับตอนที่ 125 จบไปแล้วก็คงได้เจอกันอีกประมาณเกือบอาทิตย์นะครับ <laughs> ประมาณ 4-5 วันนะผมว่าประมาณนั้นถึงกับ ก็เดี๋ยวดูอีกทีนึงครับว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็น่าจะกลับไม่เกินวันที่ 8 นะครับผมว่าประมาณนั้น ก็ไม่มีแล้วฟังจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อะไรเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่เล่นเกม Dragon Raja อยู่อย่าลืมนะครับเซิร์ฟ 23 ใครอยู่ด้วยกันก็ add มาได้นะครับ อาจจะเจอกันผมอาจจะ on แบบบางช่วงนะครับ อยาก on ตอนไหนผม on ตอนนั้นนะ <laughs> ก็ไม่รู้ ไม่มีอะไรแล้วผมไปก่อนแล้วนะครับ ไปแล้วครับ bye ครับ